อยู่แทจอนค่ะ อายุ 43 ปีค่ะ ก็เคยจัดฟันมาก่อนประมาณ 16 ปีแล้วคราวนี้ดีเทนเนอร์พัง แล้วก็ไม่มีดีเทนเนอร์ใส่ ก็เลยฟันมันดีดตัวละห่าง ก็เลยตัดสินใจจัดฟันค่ะ อ๋อ พอดีดูในเพจ Facebook ค่ะ ก็เลยติดต่อมาค่ะ อ๋อ ตอนแรกที่มาที่นี่คือแค่จะมาขูดหินปูนค่ะ แล้วพอดีปรึกษาน้องที่เป็นล่ามแล้วคราวนี้เขาดูแลดีก็เลยตัดสินใจทำค่ะ ก็ไม่เคยจัดฟันที่นี่เนาะ แต่ในความรู้สึกที่เวลามาหาคุณหมอทุกเดือน คุณหมอจะเคลียร์ช่องปากให้ทุกเดือน แล้วขูดหินปูนคือแบบปากสะอาดมากค่ะ ใส่ใจมาก ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่นี่ล่ามและพนักงานดูแลดีแล้วคุณหมอก็มือเบาค่ะ คือเคยจัดฟันแล้วฟันมันชิด แล้วการรับประทานอาหาร คือเราชินกับการที่ฟันชิดแล้ว แล้วพอฟันมันดีดตัวห่าง เราไม่ชินค่ะ เวลารับประทานอาหารมันก็จะเข้าไปค่ะตามซอกฟันอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตประจำวันลำบากค่ะ คือเคยจัดฟันมาแล้ว แล้วมันนานมาก คือถอดมาประมาณ 16 ปี แล้วฟันมันก็เคลื่อนออกหรือดีดตัวออก คราวนี้มันทำให้ชีวิตประจำวันเราลำบากในการกิน เราก็เลยตัดสินใจที่จะจัดอีกเพื่อความมั่นใจของเรา คือมันไม่เห็นเด่นชัดดีค่ะ คือค่อนข้างอายจัดฟันรอบสองค่ะ เพราะอายุเยอะแล้ว
อืม
ก็พอใจมากค่ะ ชิดเร็วค่ะ คุณหมอเอาใจใส่ดีค่ะ พนักงานเอาใจใส่ดี ก็หลังจากถอดนะคะ รู้สึกดีมากค่ะ ปากโล่งมาก แล้วก็มั่นใจในการยิ้ม แล้วก็พอใจมาก เคี้ยวอาหารปกติค่ะ
คิดว่าตัดสินใจถูกไหมคะที่เลือกคลินิกฟันโซลบราวน์ของเรา
รู้สึกปลื้มมากค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้
ค่ะ
ข้อมูลและก็พูดคุยกับเรา
ค่ะ